จะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับครับคันนี้นะครับ โอ้ย เป็นอะไรเนาะสตาร์ทไม่ติดนะครับคลิปที่แล้วนะครับ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้ยรู้สึกไม่ค่อยสบาย นะครับ เหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า พักผ่อนน้อย ทำงานเยอะไปหน่อย อยู่ที่อู่ชายใหญ่ครับ ชายใหญ่ชายใหญ่หรือว่าไทยธนาวุฒิ <laughs> หินยังคาอยู่เลยครับนี่ จะเอากลับบ้านซะหน่อยครับสงสัยหินไม่อยากกลับบ้านครับ โอ้มีการรื้อกล่องตอนนี้นะครับรื้อกล่องแล้ว น่าจะเอาไปเช็คนะครับ นี่ ต้องให้ชายใหญ่ศึกษาเรื่องพวกเครื่องมือ อ่าเกี่ยวกับ คอมมันเร็วนะครับพวก คอมพิวเตอร์นะครับ ต้องมีต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้คอมมันเร็วมาแรง เจ โอ เจ็ด อี กล่องน่าจะคนละตัวแหละน่าจะสับกันไม่ได้หรอก อู้นี่วางดำเรียบร้อยครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห คันนี้ติดจองยัง
น้องปากเปล่า
ฮะ
น้องปากเปล่า สงสัยจะได้ปากแตกครับ
<laughs> เสียนัดว่าจองห้าหมื่นหายไปเลย หัวช้าง เดี่ยวครับไม่ใช่คู่ตัวนี้ โอ้ดูการเชื่อมปิด ปิดหมดเลยไม่มี
ปิดแต่ไม่บัง
ไม่มีรูให้อะไรเข้าเลยเนี่ยดูดิ อืม ไม่มีรูให้น้ำให้ดินเข้าไปเลยครับปิดหมดเลย พวกนี้ก็ปิดหมดใช่ไหม ไม่มีรูเลย
ครับปิดแต่ไม่บังครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมเป็นคนเปิดเผยครับ
<laughs> ปิดแต่ไม่บัง มาตรฐานมากตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียกตัวรองดำใช่ไหมรองกระบอกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ให้มัน
ไม่ให้ร่วง
สมมติว่าน็อตขาด
มันไม่ขาดหรอกครับเพราะมันมันค้ำอยู่
ไม่ขาดใช่ไหม เออแต่ว่าตัวนี้มันค้ำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าน็อตคลายเป็นไปได้
มัน ครับครับ เอออาจจะคลาย
เออต้องเช็คด้วยตรงนี้
แต่แต่แต่ไม่ขาดหรอกเพราะว่ามันมีตัวค้ำอยู่เนาะมันไปไม่ได้หรอก
เนาะ
ครับ
เนี่ย
ได้ให้เขาเชื่อมบนให้อีกหน่อยหนึ่งแป๊บ
อืม
แต่มันยังไม่ได้ยกกระบอกขึ้นมันเชื่อมยาก อืมมันก็ปิดหมดข้างล่างอืมเชื่อมเป็น
ปิดหมดเลย เนี่ย มันต้องปิดหมดแบบนี้แหละ ถึงจะ ดี
แล้วก็ตัดพยายามตัดให้มันมันพอดีกับกระบะมันจะได้ไม่หงาย
อ๋อนี่คือตัดเหรอ
ตัดตัดท้าย
อ๋อนี่กำลังตัดท้ายครับ ไปดูกันนะครับเพื่อที่ คือเขาเผื่อไว้ครับ คือเขาไม่ได้ตัด ไว้ตั้งแต่แรกครับคือเขาเผื่อไว้ เผื่อไว้ตัดนะครับตอนเวลายกดัมนี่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  เวลายกดัมนะครับ มันก็จะรับกันพอดีครับคือมันไม่ห่างนะครับนี่มันไม่ห่างครับ เห็นไหม มีตัวอย่างไหม
นะ
ดัมห่างมีตัวอย่างไหม
ไม่มีตัวอย่างเลยดำห่างดำห่างมันมันไม่มีตัวรับ
ใช่
ดำมีโอกาสหงายไงเพราะหงายลูกสูบก็จะมาชนฝาจะทำให้ฝาแตก
ใช่ เออ พอพอดัมหงายมันจะ ทำให้ลูกสูบระเบิดเลย
ชนฝา
<laughs> ชนฝา
ฝาแตก
ฝาแตกเลย
ครับ
เออนี่ครับ คันนี้ครับดำไม่มีหงายแน่นอนครับ ทุกคันที่ต่อจากอู่ชายใหญ่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่นี่นี่ นี่ครับกำลังตัดแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน นี่ช่างเทืองทำอะไรครับวันนี้
อะไรครับช่วยช่างแก้วเลยครับ
ฮะ
ช่วยช่างแก้ว
ช่วยช่างแก้ว
อ้าวยกได้
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้
ทำอะไรช้า
เลยไม่ได้ดูตอนตัดเลย ไหนลองหน่อยสิ ลองหน่อยลองหน่อย เสียงหวานมากเลย นี่สดยัง ไหนยกไม้หน่อย
อ่าได้พอดีเลย
ลงแล้วยกหน่อย
เอายกใหม่ยกใหม่เราจะรีวิว
ลงลงลง
พอดีเลย
ลง
ขอลงก่อน
ลงก่อน ลงให้ดูก่อน อ่ายก นี่ครับ
พอดีไหม
พอดีแล้ว พอดีเป๊ะ ห่างนิดเดียวไม่หงายครับประมาณนี้ เหมือนน้ำมันน้อยเลย ต้องเติมอีกนี่
รถบ่มีน้ำมัน เติมอีกสักหน่อย
เบิดแล้ว
ไม่ใช่อะไรนะ
นะ เบิดยัง เอ๊ะเสียเลย
อันนี้ตัดท่อออกแล้วเหรอ
ฮะ
เนี่ย
หมดแล้ว
อู้เสียงหวานมากเลยเนาะ
เติมน้ำมันสักหน่อย
ได้เกลือไม่เกี่ยว
เอาเลย
คือสายพวกนี้ไม่มีพับแน่นอน ใช่ไหม สายไม่มีพับเนาะ เนี่ย หมดถังเลยสิบแปดลิตร
ใช่ถังมันพอดี เอาเดี๋ยว
จิ้มดูจิ้มดู
ไม่ต้องอะไรแล้ว
ลองใหม่ลองใหม่
แล้วก็
โอ้เดี๋ยวไปฟังเสียงก่อน
ก็ไม่ลง
อ๋อเติมลมแบบนี้เหรอ <laughs> โอ้ย ขอเสียงหอนหอนหน่อย หอนไหม หอนเนี่ย ไม่ต้องตีกลวยเหรอ ฮะ
ฮะ
อันนี้ไม่ได้ตีกลวยใช่ไหม จี โอ แปดหอนไหม
ไม่แรงเท่านี้
โอ้โห
ก็ไม่เป็น
ตัวนี้ก็จะเป็น ลมไปยิงช็อปนะครับ
แต่ฟัง
เดี๋ยวไปดูเกียร์ฝากหน่อยแบบไหน เกียร์ฝากเป็นแบบไหนคันนี้
ฮะ
เกียร์ฝากเป็นแบบไหน
เป็นแบบไหนครับ
เกียร์ฝากไอเกียร์ฝากยิงลมหรือว่ายิงช็อป
ลมเนี่ย
ยิงลม
ช่างอะไรมันจะคุยโทรศัพท์
เกียร์ฝาก โอ้เดี๋ยวเกียร์ฝากยิงลมนะครับไม่มียิงช็อปนะครับ
ใส่ไงก็ได้
ทำงานอยู่ครับ
เอ๊ะช่าง
ครับผม
ไอ้นี่มันลงต่ำเกินไปไหม
ฮะ
เนี่ย มันชี้ลงลงนี้เลยเหรอ
มันก็ได้คัน ทุกคันอย่างนี้หมดครับ
จริงอ่ะ มันมันชี้ลงเกินไปไหม
ชอบแบบไหนอ่ะเดี๋ยวจะจัดให้
ต้องมาประมาณนี้
อ๋อ จองเลย <laughs> จัดให้ อันนี้ อันนี้ลูกค้าเราเองครับ
อันนี้คือทำไว้ดันตูดเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ครับครับ ครับผม
ฮะ
เอาไปดันตูด
ถ้างั้นก็ต้องติดติด
แต่ถ้าดันตูดคนได้ดันตรงนี้
ถ้างั้นต้องเสริมเพลาไปหน่อย ตอนนี้อูอินตาเขาทำทุกคันเลย
มันจะดักรถนะ
ไม่หนักหรอก
เสียจะดักรถเสีย
ผมว่าถ้ารถไถดันเนี่ยมันจะเข้าพอดีเลย
อ๋อตรงนี้
เออมันเข้าตรงนี้พอดีไปดันดัน
อ๋อตารถไถดันตรงนี้นะ
เข้ากระดันนี่ดิ
ไมโครดันนี่เหรอ
อืม
ไมโครไม่ดันนี่เหรอ
โอ้ดันนี่ มันมีโอกาสหลังสีมาชนนี่เดี๋ยว
ใช่ไหม
สีถลอกไม่ได้หรอกรถราคาเป็นล้านถลอกได้ไง
อ
โอ้ยืสีถลอกเป็นเหตุสังเกตได้
ม <laughs> แล้ว จี โอ แปดนี่จะทำอะไรนี่
เดี๋ยวเอากล่องไปเช็คหน่อย
เอากล่องไปเช็ค
ครับ เพื่อเดี๋ยวไอ้นี่ ครับเอาไปให้เพื่อนยิงให้หน่อย
ตรงนี้ก็คือจะทำเป็นติดแผ่นป้ายทะเบียนตรงนี้ครับ
เอาละ ไม่ได้ดันหนี เอาเทียบไปเทียบยังแต่
รถไถ มันไม่ถึงไงใช่ไหมรถไถรถไถกระดานนี่ไม่ถึง แล้วเขาดันนี่ แล้วแล้วแต่มักนะเอาที่สบายใจไปเลยนะ
แล้วไม่โคดันจะได้ยังดัน
ไม่โคดันดันนี่แล้วพี่กัน
โอ้
จะดันนี่หรือว่าเขาจะดันนี่แหละ
ดันนี่มันบิดเด้
ฮะ
ดันนี่มันบิดไปฝั่งนู่นเลยเลย
ไม่บิด
ตรงนี้เลยง่ายๆเนี่ยจะได้บิดพร้อมๆกันเนี่ย
บิดได้ไง
นี่เดี๋ยวตรงกลางนี่แล้วนี่ตรงนี้ แต่ก็ต้องเสริม
เสียงอะไรอีก
เสริมตรงนี้ให้หน่อย ถ้าแมคโครดันตรงนี้ผมว่าไปเลย ต้องช่วยกันดูนะ
ไปแบบนั้น
หักได้แล้ว
จะหาเรา ข้างล่างก็ทำนี่เชื่อม
เชื่อมเต็มไหม
ยันกับ ตัวนี้ไว้อีกรอบนึง
เชื่อมเต็มไหม
เชื่อมเต็มแล้วก็เชื่อมตัวนี้ให้มันยันกับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ผมก็เสริม
อ๋อ
ถ้าไม่ใส่ตัวนี้นะหักเลยถ้าไม่ไม่ยันไว้นะ
ใช่เพราะว่าผมเคยเห็นมาแล้วหักเลย
ไม่หักถ้าทำอันนี้
อืม
นี่ตัวนี้ ระหว่าง รางห้ากับรางหกมันจะห่างกันนิ้วหนึ่งเนอะแล้วก็เอาเหล็ก เชื่อมใส่ตรงนี้ไว้
อ๋อ
ประคองมันไว้ ปีกตัวนี้มันก็จะแข็งกับตัวนี้มันไม่หักกัน หมอเรียนมาครับหมอรู้
หมอเรียนมาอีกแล้ว โอ้ย ไปตอนไหน
ฮะ
จะไปตอนไหน
เดี๋ยวเดินออกไปแล้วดูเข้าไป
อันนี้ใครซื้อไปนี่มีโช้คให้นะครับนี่ติดตั้งโช้คให้เรียบร้อยครับ ติดตั้งโช้คแบบนี้นะครับก็จะมีตัวขาจับกับคัสซีครับแบบนี้ครับ ตอนนี้มีการขยับรถนะครับจะมาทำอะไรกัน รอชมครับ รู้สึกคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ มามาเลยเลยเลย อันนี้จะเอามาทำอะไรครับตรงนี้
ยิงใจหน่อย
ยิงทราย
นิดเดียวเนี่ย
อ๋อยิงหินได้ไหม
ได้
<laughs> ฮะ
นิดเดียวอ่ะ
รถผมไม่ยิงทรายด้วยยิงหินนะ
เอาละ ไป
<laughs> อ๋อนี่
ตรงที่เราถอดเต้าแหนบออกแผ่นซับลงมันมันจะมีสนิมนิดหน่อย
นี่สนิมพวกนี้ยิงทรายนี่ออกหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวจะจัดให้ดูครับ
โอ้ ยิงนอกในเลยใช่ไหม
แค่นี้แหละมันมีสนิมแค่นี้รถคันนี้
อืมอ๋อนี่ สนิมตรงท้ายนิดหน่อยตรงนี้มันจะเป็นตัวมีเหล็กซับอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับตรงเต้าแหนบ
มันเลยมีสนิม
เต้าเต้าแหนบหน้าเต้าแหนบหลังด้านหน้าอืม
อ๋อแต่ก่อนตรงนี้เป็นเต้าแหนบ แล้วเราขยับไปนู่น
แมนอีกช่วงหนึ่งเลย
อืม
เนี่ยเต้าแหนบ หลังตัวหน้า
อ๋อ ก็ยังเหลือทำพวกสีเนาะ เก็บรายละเอียดสีชอบแหนบมันมากหนามากเลยดู แหนบฮีโน่นี่จะหนาจริงๆนะ เอานี่ครับเครื่องยิงทราย ต้องสตาร์ทก่อนนะ เอา <coughs> แบตหมด <laughs> โอ้ยตาย
ไม่คือไงกัน
เครื่องกี่สูบนี่ เครื่องอะไรลูกพี่นี่ ฮะ อีซู โอ้ติดแล้วติดแล้ว เอาเมื่อกี้ทำไมมัน เหมือนแบตหมด
ลองอ่างลองลองในแค่นั้น
แสดงว่าอยู่ใกล้ไม่ได้
สนิม
ใช่ไหม
ต่อตาเลยแหละ
จริงเหรอ เอาแล้วเราจะถ่ายทำยังไง ตรงนี้ได้ไหม
ยืนข้างหลังยืนข้างหลัง
ฮะ
ยืนข้างหลังผม
ข้างหลังเหรอ
เฮ้ย
มาดูผลงานกันหน่อยครับโอ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองครับ โอ้โห
สนม สนมบ่
ทำไมเป็นสีนี้เลยอ่ะ
สีเหล็กกับสีนี้แหละ
สีเหล็กอ่ะ นี่ดูครับ แจ๋วเลย นี่สุดยอดครับ สนิมออกหมดเลย โอ้โห เอาได้เห็นขั้นตอนกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา ต่อไปก็น่าจะทำสีครับ ว่า พวกดำพวกอะไรวางระบบเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเจ้ายักษ์ครับต้องรอครับหลังวันที่ยี่สิบเก้า ก็จอดไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำบุญก่อน ฝากไว้ก่อนครับ เอา คลิปนี้ก็ต้องบายบายก่อนนะครับ เอ๊ะ ไอ้เหล็กตัวนี้คืออะไร
โอ้ไม่ต้องยิงหรอกอันนั้นไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ฮะ
อันนั้นไม่ต้องยิงหรอก
คันนี้ไม่ต้องยิงเลยเหรอ ช่างเทืองบอกว่าคันนี้ไม่ต้องยิงหรอกเพราะว่าสวยอยู่แล้ว อันนี้เหมือนยางพันเลยใช่ไหมเนี่ย พอๆกับยางพันเลยเด้นี่ มันไม่ใช่ยางก้าวครับ มันเป็นยางพันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวรอติดตามคันนี้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่